สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ต้องบอกว่ามาเจอไม้งามกลางสวนยางครับผม นะฮะวันนี้ทั้งหมดสามตัวพี่น้องครับ สวยๆเน้นๆทั้งสามตัวเลยนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ พิกัดวัวอยู่ที่ อำเภอนิคมพัฒนาพี่น้องครับ จังหวัดระยอง เบอร์โทรติดต่อตามที่ผมได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอได้เลยนะฮะวันนี้เป็นราคาเหมาครับผมเป็นราคาเหมาคอกยกฝูงไปเลยครับสามตัวฮะนะครับ วันนี้มีสามตัวเน้นๆสวยๆนะครับ มีทั้งแม่สาวแล้วก็แม่ท้องด้วยนะครับ เอาละครับถ้าเกิดพี่น้องสนใจนะฮะ โทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอได้เลยนะครับ มีทั้งหมดสามตัววันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนพาชมตัวทีละตัวแล้วก็พา ชมราคานะครับผม จะแจ้งข่าวดีพี่น้องสักนิดหนึ่งนะครับผม ครับผมข่าวดีที่ผมจะแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี ในวันนี้ก็คือ ผมขออนุญาตนะฮะขอคนละหนึ่งแชร์พี่น้องครับขอคนละหนึ่งแชร์เลยนะครับเพราะว่าณเวลานี้นะฮะ ตัวผมเองนะครับตัวพูดจาภาษาวัวเนี่ยฮะนะครับรับซื้อวัวพี่น้องครับรับซื้อวัวแบบซื้อไม่อั้นกันเลยนะครับ นะฮะแต่ว่าวัวเนี่ยจะต้องเป็น วัวเพศเมียนะครับผมน้ำหนักคือ หนึ่งร้อยหกสิบกิโลกรัมขึ้นไปนะครับหนึ่งร้อยหกสิบกิโลกรัมขึ้นไปนะฮะ จะสัก ถึงสักเท่าไหร่ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับขอเป็นวัวสาววัวนางหรือว่าแม่แยกลูกแล้วก็ได้นะครับ แยกลูกก็คือลูกหนึ่งหรือว่าลูกสองที่ยังสวยยังสดอยู่เนี่ยก็สามารถซื้อได้เหมือนกันครับผมนะครับ สายพันธุ์ที่ไม่ได้ซื้อก็คืออ่าเป็นวัวหูวัวนมแล้วก็วัวพม่าเท่านั้นเองพี่น้องครับนะฮะสามสายพันธุ์นี้ไม่ซื้อครับผม แล้วก็สายพันธุ์ที่ซื้อเนี่ยได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นวัวเมืองเหนือวัวไทยอีสานนะครับวัวบาร์มันลูกผสมวัว เนื้อนะครับบีฟมาสเตอร์ชาโลเล่แองกัสแบงกัสอะไรต่างๆเนี่ยซื้อหมดเลยนะครับซื้อทั้งหมดเลยนะฮะ ราคานะครับก็ขึ้นอยู่กับระยะทางที่จะต้องไปช่วยขนถ่ายขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ถ้าใครสนใจนะฮะ โทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นให้ตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าพี่จะเป็นพ่อค้าพี่จะเป็นนายฮ้อยหรือพี่จะเป็นนายหน้าพี่เป็นฟาร์มใหญ่สามารถหาวัวให้ผมได้หลักสิบหลักร้อยหลักพันเนี่ยผมซื้อทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เรื่องตำหนิก็คือ เป็นตำหนิสากลนะครับนะฮะตำหนิก็คือรอยลำปีไม่เอานะครับขาถอนไม่เอานะฮะ ซี่โครงสุดไม่เอานะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือหางขาดหูขาดนะครับหางขาวหน้าขาว ที่เป็นพันธุ์บาร์มันพันธุ์ไทยเนี่ยก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะฮะบางท่านโทรมาถามว่า แล้วสองร้อยโลซื้อเท่าไหร่สามร้อยโลซื้อเท่าไหร่อันนี้ผมซื้อในราคาเดียวขึ้นอยู่กับระยะทางครับผมนะฮะขึ้นอยู่กับระยะทางแต่ถ้าให้ไปเข็นเองไปรับเองเนี่ยผมขอว่าเป็นสักหนึ่งเที่ยวหกล้อหรือไม่ก็เที่ยวพ่วงนะครับนะฮะราคาก็ตามระยะทางครับผมโทรเข้ามาได้เลยครับ เอาละครับทีนี้มาดูไม้ยางไม้งามกลางสวนยางพี่น้องครับวันนี้มีสามตัวนะฮะเด็ดๆเลยพี่น้อง บอกราคาขายก่อนเลยครับนะฮะสามตัวนี้นะฮะมีท้องสองแล้วก็สาวหนึ่งครับผม นะครับมีท้องสองตัวแล้วก็วัวสาวหนึ่งตัวนะฮะ ราคาขายเลยครับผม สามตัวนี้นะครับ แปดหมื่น บาทครับนะฮะ แปดหมื่น บาทเป็นราคาขายเลยพี่น้องครับงดต่อรองนะฮะ นะครับแล้วก็ราคานี้เนี่ยยังไม่รวมค่าขนส่ง นะครับเป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะฮะวันนี้สาเหตุที่จะขายนะครับพี่ชายเจ้าของวัวเนี่ยบอกว่าจะเลิกกรีดยางแล้วพี่น้องจะกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดแล้วนะฮะเพราะว่าลูกต้องเข้าโรงเรียนย้ายโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ยก็คือ กลายเป็นภาระที่เอากลับไปด้วยไม่ได้วันนี้ขายในราคาถูกนะครับ แปดหมื่น บาทเนี่ยผมถือว่าถูกมากๆเลยกับวัวไซส์นี้เฟรมนี้นะครับ นะฮะโทรเข้ามาได้เลยครับโทรก่อนได้ก่อนฮะเอาละครับเริ่มจากตัวนี้นะครับเป็นวัวส่งเขานะครับผมมีลูกมาแล้วสองตัวนะครับมีลูกมาแล้วสองตัว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองนะครับกำลังตั้งท้องอ่อนๆนะครับท้องประมาณ สองถึงสาม เดือนครับผมนะฮะท้องประมาณ สองถึงสาม เดือนท้องกับพ่อพันธุ์ผสมจริงนะครับเป็นชาโลเล่กำแพงแสนไซส์ใหญ่เบอร์ใหญ่นะครับตัวตัวพ่อที่ทับไปเนี่ยตัวใหญ่มากนะครับนี่ฮะวัวไม่มีตำหนินะครับผมวัวไม่มีตำหนิฮะ ส่วนสูงนะครับตัวนี้นะฮะผม กะประมาณด้วยสายตาเนี่ยเกือบเกือบร้อยสี่สิบละครับนะฮะร้อยสามสิบห้ายังไงก็บวกแน่นอนทรงดีทรงสวยนมไม่มีติ่งครับ ทรงดีทรงสวยนมไม่มีติ่งแล้ววัวเนี่ยเชื่องไม่ดุนะครับเป็นวัวส่งเขา เจ้าตัวบอกว่าชอบวัวชนก็เลยซื้อตัวนี้เข้ามาเลี้ยงนะครับเพราะว่าเขามันสวยมาก แม่วัวชนเขาส่วนมากจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ตัวนี้ไม่ใช่วัวชนครับผมเป็นวัวลูกผสมนะฮะปัจจุบันท้องอ่อนๆนะครับท้องประมาณ สองถึงสาม เดือน รวมอยู่ในสามตัวนี้ครับผม ตัวถัดมาครับผมก็เป็น วัวเทาโบ๊ทอีกหนึ่งตัวนะครับดูนะฮะตัวนี้ ติดโบ๊ทด้วยนะครับพี่น้องดูนะฮะ ดูรูปร่างโครงสร้างครับผม สูงเนี่ยมีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับ นะฮะส่วนสูงมีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเลยเป็น วัวลูกผสมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ท้องอ่อนๆเหมือนกันครับก็คือพูดง่ายๆว่าทับพร้อมกันเลยกับแม่เมื่อสักครู่นี้ฮะนะครับทับพร้อมกันเลย กับตัวเมื่อสักครู่นี้ฮะ นี่ครับหนึ่งร้อยสี่สิบบวกตัวนี้ อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกครับตัวนี้เป็นวัวสาวนะฮะท้องแรกครับผมเนี่ยครับ ท้องแรกนะฮะเกิดจากพ่อพันธุ์ผสม ตัวนะครับในท้องนะฮะท้องกับพ่อพันธุ์ผสมตัวพี่น้องดูนะครับ ส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้ามีแน่นอนครับเป็นวัวสาวครับผมแล้วก็ติดโบ๊ทมาด้วยตัวนี้นะครับพี่น้องครับเฟรมวัวสาว ส่วนสูงประมาณนี้ถือว่าเป็นวัวเฟรมใหญ่ครับถือว่าเป็นวัวเฟรมใหญ่ ถ้าเกิดเขามีลูกมาได้แล้วตัวหรือสองตัวเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยจะใหญ่กว่านี้ขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ถัดมาเป็นวัวสาวพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นลูกผสมบาร์มันสีแดงแล้วก็ติดโบสครบเครื่องนะครับตัวนี้อายุประมาณสองปีครับผมส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกครับนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกเป็นวัวสาวกับสัตว์แล้วนะครับกับสัตว์แล้วแต่ว่ายังไม่ชัดเจนรออีกสักครั้งสองครั้งก็น่าจะผสมได้นะครับทุกตัววันนี้ไม่มีตำหนินะฮะสีแดงนี่ก็เป็นวัวเฟรมใหญ่ครับ วัวสาวถ้ารูปร่างลักษณะได้ขนาดนี้เนี่ยเมื่อเขาโตเต็มวัยเมื่อเขาโตเต็มร่างเนี่ยโตกว่านี้อีกเยอะเลยครับผมนะฮะโตกว่านี้อีกเยอะเลย เนี่ยครับตำหนิไม่มีฮะตัวนี้ก็แดงโบ๊ทนะครับดูนะครับเพศ เครื่องดำเลยนะครับ นมนมอะไรเนี่ยสวยหมดนะครับนะฮะไม่มีติ่งครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะติดมีลายนิดนึงนะครับใต้ขาหน้าแล้วก็ใต้คอนิดเดียวเนี่ยนะครับนะฮะ เป็นวัวลูกผสมบาร์มันเกรดดีๆเลยวันนี้พี่น้องครับสามตัวนี้ครับผมเนี่ยฮะสามตัวนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ขายในราคา แปดหมื่น บาท พี่น้องครับ แปดหมื่น บาทยังไม่รวมค่าขนส่งนะฮะ แปดหมื่น บาทเป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับตัวเขายาวเนี่ยเชื่องมากๆเลยนะครับตัวเขายาวที่เชื่องมากๆเลยนี่ฮะ อีกหนึ่งครั้งหนึ่งรอบครับผมวัวอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนานะครับจังหวัดระยอง นะฮะเบอร์โทรผมขึ้นค้างให้ตรงหน้าจอเรียบร้อยนะครับอยากมาดูมาชมตัวจริงยินดีครับวัวอยู่ในสวนยางนะฮะข้างข้างทางนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากมาดูก็โทรสอบถามเส้นทางตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้ได้เลยนะครับ วันนี้ถือว่า สวยมากนะครับในราคานี้นะฮะในราคานี้ถือว่าสวยจริงๆนะครับก็คงจะหาไหนไม่ได้แล้วครับยอมขาดทุนแล้วฮะยอมขาดทุนครับซื้อมาเนี่ยไม่ต้องสืบครับราคาที่ซื้อเข้ามาเนี่ยขาดทุนแน่นอนแต่วันนี้มีความจำเป็นที่ต้องย้ายถิ่นฐานนะครับกลับต่างจังหวัดนะฮะกลับบ้านเกิดนะครับก็เลยต้องขายวัวออกเอาละครับผมโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นให้ได้เลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัวนะครับวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลสามตัวครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู แม่สีแดงมุมนี้หน่อยแต่ว่ามันย้อนแสงนะครับนี่ฮะ นี่ครับ เนี่ยฮะรูปร่างวัวตัวตัวนี้หลังตรงดีมากพี่น้อง นะครับหลังตรงดีนะครับ นี่ นี่ครับแล้วก็มุมนี้เนี่ยฮะวัวไม่ขี้เหร่นะครับ สูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกเลย นะครับ เอาละครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ